โอ้โห โอ้ยตึงใส่กันเนี่ย คือเราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับคู่นี้ เออ
ผมชอบคุณ
เออ
ผาดคิดกับเฮียคงแค่เรื่องงานนะจ๊าบ
เฮ้ยตาย เจ็บปวดใจแทนมาก สวัสดีครับพบกับ Overload คนอย่างล้นนะครับ วันนี้เราจะมา reaction ค่อยๆรัก Step by Step EP ที่ 9 กันแล้ว ก็เดี๋ยวถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู EP นี้ต่อ ซึ่ง EP ที่แล้วก็ทำออกมาได้ดี แล้วก็เดี๋ยว EP นี้จะมาดูกัน แต่นั่นแหละก็อย่างที่บอกว่าโดยรวมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เรารู้สึกว่า คือเหมือนกับมันมีสิ่งที่เราอยากรู้อะแต่เขาไปตัดอยู่ใน uncut หมดเลยอะแล้วเราดูเวอร์ชันที่แบบไม่ใช่ uncut ด้วยไงก็เลยทำให้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราคู่ จ๊าบกับเจนหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ นั่นแหละ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูตอน9กันดีกว่าแต่เข้าใจนะว่าเรื่องมันเยอะแต่แบบอยากให้มัน มีการเฉลี่ยเรื่องราวหน่อยอ่ะเฮ้ยแต่ขอบคุณคอมเมนต์ที่มาเล่าถึงเรื่องกรณีคุณเจ๋งชอบผู้ชายด้วยเหมือนกันนะแบบ พอเข้าใจมากขึ้น โอ้ยละมุนมาก โอ้ยตุ๊กตาเสือ โอ้ยเบนละมุนจัง ยายพัดทำไมไม่มาทำงาน นี่ขอลาหนึ่งวันเจเอ๊ะแล้วทำไมเอ้ยเดี๋ยวนะที่ผ่านมามีเสียงหรือเปล่านะ ทำไมรอบนี้ถึงไม่มีเสียง อุ้ย take your time จ้ะ ใครอ่ะ แม่เหรอเอ้าแม่มาป่ะ
มา
เอ๊ะ เอ้ย
My son!
<laughs>
Oh. How was your sleep?
Like a baby.
โอ้โห คิดถึงมากคิดถึงมาก
มาก็คิดถึงหมา
นี่ เราผอมไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่นะ
เมื่อคืนเนี้ย
โอ้ยเขาสวยมากเลยอะ
สภาพเราดูไม่ได้เลยไปทำอะไรมา
เมื่อคืน
เมื่อคืนเหรอ
โอ้แล้วตื่นมาปากฉ่ำเลยนะ เอ้า
ห้องน้ำห้องน้ำ
กินไหม
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้โห
ไม่ทำยังไงล่ะเนี่ยอุ้ย
แล้วจะมีเธออยู่ตรงนี้โอ้ประเด็นคือพี่ตุยตุยหายไปเลยอ่ะ <laughs> พี่ซอโซ่ด้วย แกงเพื่อน โอ้โห โอ้ตายแล้ว สปอร์ตมาก
ถ้าจะให้ผมทิ้งแผนกดิจิตอลแล้วไปเร็วๆนี้เนี่ยคงไม่ได้หรอกครับ
ถ้าภายในสิ้นปีนี้
โอ้โห
ยังไม่มีอะไรขึ้นมา
ลายกล้ามเนื้อเขาแบบ ชัดมาก
เจียนกรุ๊ปมีเงินพร้อมที่จ้าง outsource เข้ามาทำงานทันที
เฮ้ยหุ่นเขาดีจัง แต่ประเด็นคือเมื่อกี้ก็ให้เห็นแรงกดดันจากทางครอบครัวเหมือนกันนะเนี่ยแบบ มันมีตอนนึงที่เขาตัดออกไปอะซึ่งเสียดายอยู่เหมือนกัน เพราะมันเป็นพอยที่แบบทำให้เห็นตัวละครคุณเจ๋งอะ ว่าทำไมถึงเป็นประมาณนี้ โอ้ยเขาดูดีมากเอาจริงทุกครั้งเลยที่แบบ เห็นทั้งลุคปกติทั้งลุคทำงานนี่คือเขาเท่มาก อุ้ย อันนี้ก็ tie-in ใช่ไหม หรือไม่ใช่ เพราะปกติอุ้ยหันขวดไปหมดเลย <laughs> เฮ้ย คุณเจ๋งมาหรือเปล่า ดูทรงแล้วน่าจะใช่ เฮ้ยพ่อมา
ป๊า เอ๊ะแต่แปลกดีนะ วันก่อนมาเพิ่งจะมาเอง แล้วป๊าก็ยังมาอีก นัดกันมาวะเนี่ย
เฮ้ยนัดอะไรกัน ก็ป้าทำนี้เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วจำไม่ได้เหรอ อันนี้ใกล้วันเกิดเรานะ
ฮะ
เออ
จะวันเกิดพัดแล้วเหรอ
เอ้า
เอ้า จำวันเกิดตัวเองไม่ได้แล้วเหรอเนี่ย
<laughs> ทำงานจนลืมไง
อะไรว่าจำวันเกิดตัวเองไม่ได้ กินอะไรอะ
เฮ้ยป๊า
อะไร
พัดลืมเลย พัดต้มบะหมี่ไว้
ก็ไปสิคะ
เอ้า
<laughs> โอ้ยเออเหมือนแม่เลย อุ้ย
เรียบร้อย
เป็นหมี่กรอบเหรอ
ราดหน้าบะหมี่ทอดกรอบ
ป๊าน่ากินมากเลยอะ
เดี๋ยวนะเขาต้มบะหมี่ไว้แล้วทำไมมันเป็นบะหมี่กรอบ งง เอ๊ะเมื่อกี้เขาต้มใช่ไหมนะ เมื่อกี้เขาต้มป่ะ เหมือนจะต้มนะแล้วมันเป็นบะหมี่กรอบเฮ้ยหรือว่าต้มเสร็จแล้วก็เอาไปทอดลงไปในน้ำมันป่ะวิธีทำเอออันนี้ไม่รู้อ่ะ คิดว่าน่าจะใช่
ราดหน้าบะหมี่ทอดจากเชฟ
เชฟธเนศ
เชฟบะ
เชฟพะ
เออ
โอเค พากินเลยนะ
เอาเลยดิ อะไรพยักหน้านี่อะไร
มันอร่อยไงป้า
อัน แน่นอน
โอ้ยจ้าบเจนมาแล้ว
ดีครับ
โอ้โหเป็นที่สกายมาก โอ้ยจ้าบเจนสักทีเถอะขยับเข้ามาใกล้กันหน่อย เฮ้ยแล้ว คือเรายังไม่ได้ตามดูคัด uncut เลยอะ อ่ะแล้วก็เอาเสื้อสูทไปคลุม
นี่ครับ
<laughs>
ไม่เป็นไรครับ
จะดีเหรอ เออแต่มันก็หนาวเนาะ ขอบคุณค่ะ
ผมว่าพี่โชน่าจะหนาวกว่าผมนะครับ
โอ้โห
ครับ
หลี่แอร์ไหม หรือยังไง โอ้ยตึงใส่กันเนี่ยคือเราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับคู่นี้ โอ้ยเสียดายอ่ะ คือเราทางแก้คือต้องไปตามดู uncut จริงๆใช่ไหมไม่ใช่ดูไม่ได้นะดูได้นะแต่เรียกไง เสียดายอ่ะเขาน่าจะเฉลี่ยเนาะ
พัด
เฮ้ยแต่ชอบเสื้อพาร์ทมาก
ผมทำอะไรให้พัดไม่สบายใจหรือเปล่าครับ
เปล่าครับ พัดแค่เหนื่อย
เออ มันเป็นความผิดของผมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ผมขอโทษครับ
คุณเจ๋งจะขอโทษพัดทำไมครับ ในเมื่อพัดบอกแล้วว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณเจ๋งเลย
ก็ผมไม่เห็นพัดตอบกลับข้อความผมเลยอะตั้งแต่วันนั้นน่ะ
คุณเจ๋ง พัดอยากให้คุณเจ๋งเลิกส่งข้อความกับพัดได้ไหม ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงาน ไม่ต้องชวนพัดไปกินข้าว ไม่ต้องไปส่งพัดที่บ้านอีก
ทำไมวะ
พัดขอบคุณมากนะครับ สำหรับ ทุกอย่าง ที่ผ่านมา แต่อย่าทำอีกเลย ยิ่งเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่น พัดยิ่งปฏิเสธไม่ได้
พัด
คุณเจ๋งอย่าทำแบบนี้กับพัดอีกเลยนะครับ
เออ
ผมชอบคุณ
เออ อ๋อลืมไปเราดูตัวอย่างแล้วนี่ว่าแล้วเราก็นึกว่าเขาบอกไปแล้ว เออเออ
ผมชอบคุณมากจริงๆครับ
คุณเจ๋งพูดอะไรอ่ะ จะไม่ชอบพัดได้ยังไง
ฮะ
มันไม่ make sense เลย
มา
กลับไปทำงานต่อนะครับ
ฮะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึง เราพยายามทำความเข้าใจพัดนะ ถ้าย้อนกลับไปดูตอนก่อนๆอะในมุมสายตาคนนอกเราก็มองว่า จริงๆพัดน่าจะรู้นะว่าเจ๋งรู้สึกยังไงพัดมองแค่เจ๋งแบบ พยายามทำดีด้วยเพื่อที่จะได้เป็นบอสที่ดีในสายตา พัดหรอแค่นั้นจริงๆใช่ไหมอะก็คงงั้นแหละเขาถึงแบบ สตาร์ทแล้วเขาถึงแบบไม่อยากจะเชื่อว่าเฮ้ยจะชอบพัดได้ไงอะไรเงี้ย ที่แบบมีคนมาคอมเมนต์เรื่องนี้แหละ เขาก็อธิบายให้ฟัง
เล่าไว้หมดเลยนะ ระหว่างเฮียพัดอะจ๊าบรู้ว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องงานแน่นอน
อ่ะ
วันนี้จ๊าบเห็นนะพัดร้องไห้หลังคุยกับเฮีย
เฮ้ย
แต่ก่อนก็เห็นไปไหนมาไหนด้วยกันสองคนบ่อยๆนี่ แล้วไหนจะรูปเบื้องหลังงานฟอร์ด เฮียพัดก็ตัวติดกันตลอดเลยไม่ใช่หรอ
เออ
อะ ยังไง
พัดคิดกับเฮียคงแค่เรื่องงานนะจ๊าบ
เฮ้ยตาย
แต่เฮียไม่อาจจะหยุดความคิดที่มันเกินเลยไปแล้วได้เลยอะ เฮียเหมือนตกลงอยู่ในหลุมกระต่ายที่มันหาทางออกอะไรไม่ได้อะจ๊ะ วินาทีเฮียคิดถึงแต่เรื่องของพัดอะ
โอ้ย
เฮียชอบพัด เฮียชอบพัดมากจ๊าบ แต่ว่าความสัมพันธ์ของเราตอนนี้ทั้งคู่อะ มันไม่สามารถทำให้ความรักของเรามันเกิดขึ้นได้จริงเลยอะจ๊ะ เฮียก็ไม่รู้จะทำยังไง
โอ้
เฮีย เฮีย
เฮียจัดการได้จ้า
โอ้ยไม่ได้ <laughs> มันดูทรงแล้วแบบยาก
เฮียคิดว่านะ
เฮียไม่เป็นไร เราเข้าใจ ร้องไห้เลยเฮียคนเรามันอ่อนแอได้
อืม โอ้ยแล้วพอประโยคของจ๋าพูดอย่างเงี้ยมันใช่เลยกับตัว คุณเจ๋งอ่ะ
เฮียเก่งมากรอบ
คือเจ๋งไม่เคยแบบมันจะมีมุมเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนแหละที่แบบหลุดๆแต่มุมเนี้ยแบบเจ๋งแบบเข้มแข็งมาจนแบบ ซีเนียประทับใจมากตัวพี่แมนเล่นดีมากจริงแบบ โห คือเขาก็เริ่มจากแบบเริ่มแล้วเราเลยเฮ้ยคุณเจ๋งตายละแล้วแบบจนพี่แมนระเบิดออกมาแล้วแบบโอ้โห เจ็บปวดใจแทนมากแล้วรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าคุณเจ๋งอะพยายามเข้าหาเราด้วยความเข้าหาที่แบบมันก็คือการบอกใบ้อย่างหนึ่งมันคือแบบเขาไม่ได้แบบ เอาตัวลงไปเล่นด้วยความที่แบบว่าเป็นตั้งใจให้พัดรู้ว่าแค่เป็นบอสอย่างเดียวแน่นอนนะคือแบบเขาแค่ขนาดนั้นคือแบบมันเป็นความ หวังเล็กๆน้อยๆที่แบบหวังว่าพัดจะมีใจให้แต่สุดท้ายพอพัดเป็นอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าที่ผ่านมาคือเปล่าประโยชน์มากเลยมันเป็นการตัดแบบชึบไปเลยว่าที่เห็นคือแค่เรื่องงานจริงๆอะไรเงี้ยเห็นว่าเขาเป็นบอสที่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆแค่นั้นหรออะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบไม่ไหวแล้วเขาแบบ โอ้ประโยคที่บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันเป็นอารมณ์ที่โอ้ยเข้าใจคุณเจ๋งแล้วว่า ตายแล้วทำถึงขนาดนี้แล้วมันไม่ได้แล้วก็ยากแล้วอ่ะคือ บอกก็พูดไปแล้วอ่ะมันไม่ได้ไม่บอกอ่ะ นี่แบบ อีกนิดเดียวเรารู้สึกว่าซีเนี่ยเกือบจะทำให้ร้องไห้แล้วถ้าเราเข้าใจตัวพัดมากกว่านี้คิดว่าตัวพัดมันมี character บางอย่างที่เราแบบจูนไม่ติดนิดนึงก็เลยทำให้แบบซีนนี้ไม่ค่อยทำให้เราแบบ สะเทือนมาก ขนาดที่แบบโอ้จริงๆซีนนี้แบบสะเทือนมากเลยนะแต่นิดนึงคือมันก็มีความติดเรื่องพัดอะ อีกอย่างนะตัวจ๊าบเจนเนี่ยน้อยมากเราแบบ
อะไรเหรอพี่
คือ รู้แล้วเหยียบไว้เลยนะ
อ่ะ
คุณเจ๋งแกกำลังจะลาออกจากแผนก
ว้ายแรงมาก แรงมาก
อีพาร์ท
ถึงกับลาออกจากแผนกเลยนะ
ไม่จริงอ่ะ
โอ๊ย
คุณเจ๋งปั้นแผนกนี้มากับมือ
พัด
ทำไมเขาจะทิ้งมันไปง่ายๆแบบนี้อ่ะ
เป็นไงล่ะ
จริงค่ะ
เนี่ย แต่
คือเจ๊อะ
ความรักกระทบกับการงานจริงๆนะ
แอบเห็นแกไปคุยกับคนเก่งๆในวงการไว้หลายคนด้วยความที่สงสัยใช่ไหมเจ๊ก็เลยไปถามเขาตรงๆว่าคุณเจ๋งคะนี่คุณเจ๋งกำลังจะทำอะไรคะแกก็เลยบอกว่าแกว่าจะลาออกกำลังหาคนมาแทน
โอ้แบบ อืม เอ๊ะหรือนี่คือแบบแผนป่ะแต่ไม่น่าจะใช่ จุดเนี้ยแหละจะทำให้แบบตัวพัดคิด อะไรบางอย่าง
พาร์ทเป็นอะไร
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะพี่
ฮะ อ๋อวันเกิด โอ้ยเคนจิโอ้ยไม่ได้เจอเคนจินานโอ้ย แกงพี่ๆก็ไม่ได้เห็นนานมาก โอ้ยแต่เคนจิคือแบบหายไปเลยอ่ะ
Happy Birthday นะพัดนี่เค้กเนี่ย คุณเจ๋งเตรียมให้พัดเองเลยนะ
อ่า เฮ้ย คุณเจ๋ง โอ้ย เตรียมก่อนที่จะลาออกจากแผนก
Happy birthday
โอ้ย
Day to you
ซีนเหมือนนับสิบแล้วตอนนั้นสะเทือนมาก
Happy birthday to you
โอ้ยเค้กน่ากินมาก
Happy birthday Happy birthday
โอ้ย
Happy birthday to you
โอ้ยไม่ได้
พัด
ไม่ได้เลยอ่ะ
Happy Birthday ลูก
โอ้ย
ผมครับ
โอ้ยแต่โอ้ยสะเทือนฝาก reaction นับสิบตอนนี้ด้วยนะคะแบบว่าเป็นอีกซีนหนึ่งที่แบบ recommend เลยแบบ ไม่คิดว่าจะมีอาการแบบนี้แบบโอ้เป็นซีนที่ประทับใจมาก
เป็นปีที่พัดลืมงานวันเกิดตัวเองอะ
ลืมอ๋อ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอะ พัดก็ยังลืมเลยว่า ป๊ากับม้าจะกลับมาหาพัดทุกปีอะ มันเหมือน พัดมัวแต่สนใจเรื่องอื่นจนลืมเรื่องตัวเองอะ
พัดมัวแต่สนใจเรื่องงานไง
พัดก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ลูก ป้าก็เคยเป็น ลูกก็แค่ต้องเรียนรู้มันต่อไปแค่นั้นเอง
อามา
แต่พัดอายุ22ป่ะในเรื่องพัดเป็น feel แบบ first jobber อะ คือมันจะแบบจัดมันเป็นช่วงที่แบบว่าจัดการปัญหาชีวิตตัวเองได้ยากประมาณนึงเหมือนกันพอๆกับตอนที่แบบเข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ย มันต้อง balance นิดนึงแล้วแบบสักพักนึงอะแบบ มันก็จะลงตัว
ต่อให้ป้ากับม้าไม่ได้แยกทางกัน
อ๋อเขาแยกทางกันป่ะ
ก็ไม่มีใครอยู่กับพัดได้ตลอดหรอกนะ ชีวิตมันมีคนเข้ามาแล้วก็มีคนออกไปเสมอ แต่สิ่งที่จะอยู่กับตัวเรา ก็คือตัวพัดเองนะลูก
ถึงแม้ว่า เรื่องระหว่างป้ากับม้า จะแยกทางกันก็จริง
นั่นไง เออ ถึงว่าแปลก
แต่เราสองคนไม่เคยไม่รักพัดเลยนะ แค่เรื่องระหว่างป้ากับม้า มันไม่สามารถไปต่อด้วยกันได้แล้วแค่นั้นนะ
แล้วเราก็ไม่ได้เกลียดกันนะลูก เราสองคนอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นป้ากับม้าให้พัด แต่เรื่องของชีวิตคู่มันเป็นชีวิตจริงลูก เราต้องดำเนินต่อไป
ๆโอ้ยสงสารพัดอ่ะ
พัด ถ้ามันไม่ใช่ ต่อให้รักกันแค่ไหน มันก็ไม่ใช่ มาเข้าใจนะ
โอ้ย
มาขอโทษ
<laughs> เป็นไงมันเกิดที่แบบสะเทือนมาก โอ้ย คือตอนนี้มันเป็นตอนอะไรกันเนี่ย <laughs> อ๋อ โอ้ย
ฮัลโหลที่รัก
มึง
กูกำลังจะคลอด
คลอด
เว้ย
ครบกำหนดแล้วเหรอ
กูไม่รู้นะกูแตกเต็มถนนแล้วจะมาคลอด
โอ้โอ้
นี่มึงอยู่ไหนเนี่ยส่ง location มาให้กูเดี๋ยวนี้เลย
โอ้
เกิดอะไรขึ้นวะ
อีแอมันจะคลอด
ฮะ
เออ
โอ้
เจมส์ มีมอเตอร์ไซค์ป่ะ
มีครับ
ขอยืมหน่อยด่วนเลย
โอ้โห โอ้ยชอบชอบชอบ แล้วที่อยู่พี่แอร์อยู่กับพัดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> เหมือนไทม์ไลน์มันหายไป
เร็วๆเลยเมียมึงจะคลอดแล้วเนี่ย
เออโอ้โหกูรีบกว่ามึงอีกกูแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้ามึงเลี้ยวขวานะ
ขวาไหนมึงวะ
ขวาด้านหน้าเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอวะ
กูไม่เห็นไงกูถึงถามขวาไหนมึงเนี่ย
ด้านหน้า
โอ้ย
โอ้ย
หายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยแบ่งนะคะ
ถ่ายครับอย่าถ่ายครับ
อ้าว
มึงนะมึง
อันนี้ผัวพี่ใช่ไหมคะ
เออเดี๋ยวผัวพี่
แค่นั้นนะคะ
แล้วประเด็นคือ
ขอน้ำสะอาด
นี่ก็ยังจะถ่ายอีก โอ้ยไม่
แผ่นตะปูรองตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าต้อง
ไม่มีมารยาทเลยอ่ะ
ต้องคลอดตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะต้องเข้าตรงนี้แล้ว
โอ้ย แอร์เอาทนก่อนมึง
หัวเด็กโผล่แล้วค่ะ
เดี๋ยวกูไปซื้อให้
โทษนะครับไม่ได้ใช่ไหมครับพี่
โอ้ยยังจะถ่ายอีก คนอื่นต้องการอะไรลง TikTok เหรอ <laughs> คืองงอ่ะถ่ายไหม
รถพยาบาลก็จะมา
โอ้ยยังจะถ่ายอีก
จะมาแล้วครับโรงพยาบาลอยู่
ได้เป็นคลิปแล้วมั้งเนี่ย ห้ามเหมือนไม่ได้ห้ามอ่ะ ห้ามเหมือนไม่ได้ห้ามอ่ะดูดิ โอ้ยยังจะถ่าย
ไม่งั้นผมจะแจ้งให้หมดเลย
เออ โอ้ยตาย คนมุงคือไม่มีสมาธิเลยอ่ะ มันไม่ได้ป่ะ มันไม่มีสมาธิอ่ะ ไม่แบบไม่มีความ privacy เลยเหรอ ร้านยากรุงเทพ
เจอแล้วว่ะ
เออเร็วๆค่ะ <laughs> เร็วๆค่ะ อ๋อ เฮ้ย เป็นซีนที่ไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ คือแบบในแง่ของความแบบ อะไร ไม่ถูกที่ถูกทางอ่ะหมายถึงแบบไม่ใช่ข้อผิดเวลา แต่หมายถึงว่า ตัวเอ็กซ์ต้าที่ถ่ายก็ไม่ควร หรือแบบจังหวะ ฮะจ๊อบ ผมมาตอนไหน <laughs> เนี่ยแปลกๆ คือแบบไอ้จังหวะจ๊อบเห็นร้านขายยาก็แบบไม่รีบ หรือจังหวะตอนที่จ๊อบช็อตเนี่ยก็ยิ้มมันเลยแบบ เอ๊ะ ยังไงนะ มันดูแบบ
มะขามปลอดภัยใช่ไหม
มะขามปลอดภัยค่ะเด็ก
จ๊อบ เดี๋ยวขอแล้ว
ฮะ react จับคือยังไงนะมันมีความไม่เคลียร์บางอย่างอะ อ๋ออ๋อไม่ไหวกับเลือด หรือเปล่า นึกว่าจ๊าบจะเป็นลม เอ๊ะ จ๊าบเขาแพ้เลือดหรือเปล่านะเราลืมแล้ว อ๋อจ๊าบแพ้เลือดป่ะ มันมีซีนนึงอ่ะ ใช่ไหมเพราะว่าแบบตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้มันก็ห่างกันพอสมควรอะ บางทีแบบ คนดูอาจจะลืมอย่างเราอะ <laughs> อาจจะลืม character บางอย่างเพราะมันแบบไม่ได้แบบถูกเอามาเล่นบ่อยอะ เฮ้ย อ๋อฮะ คนเมื่อกี้ใครนะ อ่ะพี่พูดไม่แล้วคนเมื่อกี้ใครอ่ะคือ อ๋อแก๊งเพื่อนด้วยกันเนี่ย เขาไม่ได้โผล่มานานมาก คือแบบในเวอร์ชันแบบ ที่ไม่ใช่ uncut เขาไม่ได้โผล่มานานมากเลยอ่ะ ไอ้ทำไมมันมีอะไรแปลกๆกับคุณพี่ ใช่ไหม คุณพี่เขาแบบแอบชอบซอโซ่หรือเปล่าอ่ะ เอ๊ะ แปลกๆนะพอแบบไม่ได้เจอแก๊งเพื่อนนานอ่ะแล้วเราแบบ ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเลยอ่ะ อืม โอ้ย โอ้ย คือเมื่อกี้แบบเป็น feel แบบ มันสมควรแล้วแหละเหรอ อืม
เจ๋งเขาบอกว่ามีเรื่องจะประกาศ ก็เลยนัดทีม meeting พรุ่งนี้เช้าแบบด่วนเลยค่ะ
คุณเจ๋งจะออกจริงๆเหรอครับ คุณเจ๋งยังชอบพัดอยู่ไหม
ชอบคุณมาก แล้วก็มากขึ้นทุกวัน ผม กำลังหาเมเนคนใหม่มาแทนที่ผมอยู่นะครับ คนนั้นเนี่ย ก็คือพัดนั่นแหละครับ
ว้าย
ฮะ
แรงมาก แรงมาก โอ้ยตัวอย่างตอนต่อไปนี่แบบแรงมากเฮ้ยอยากดูเลยอะเออดีดีดีหมายถึงตอนต่อไปดีแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจริงๆมันมีซีนประทับใจตั้งสองซีนอะก็โอเคก็โอเคแต่รู้สึกว่าแบบ อยากให้เรื่องพุ่งไปอีกขอแบบขอเรื่องมาอีกเส้นเรื่องจ๊าบเจนก็หายไปเลยอะไรเงี้ยจากเวอร์ชันที่ไม่ใช่ uncut ซีนที่ประทับใจเราก็คือแบบซีนที่ตัวคุณเจ๋งอะเขาแบบระเบิดอารมณ์แบบไม่ไหวจริงๆอันเนี้ยชอบมากก็แบบพอเห็นมุมนี้ของตัวเจ๋งแล้วแบบมันสะเทือนใจอยู่ซีนงานวันเกิดที่มาพัดกับพ่อแม่คุยกันอันนี้ก็ประทับใจก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับ ค่อยๆรัก EP ที่ 9 สามารถดูสดผ่านทางช่องวัน 31 เวลา 5 ทุ่มครึ่งแล้วก็ดูย้อนหลังผ่านทาง WeTV เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับของวัน อังคารวันพุธคาบเกี่ยวกัน <laughs> ต้องพูดอย่างเงี้ยก็แบบ หรือใครแบบจะดูย้อนหลังทีเดียวก็คือวันพุธได้เลยนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ฝาก reaction นี้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ